คะแนน
Holster
ร้อยเท่าไหร่
โทษครับเยี่ยม
ร้อยสิบบ่หรือ
ข้างบนนะครับโอเคเยี่ยม
เป็นขีดขีดละสิบเลยพี่
Shooter ready Stand by.
ได้สิบแผ่น
ร้อยหนึ่งบ่ ร้อยคะแนนบ่พี่ผม
มันลบออกสี่ ลบออกร้อยสิบ
ถ้าดูทีม มันมีมีแสกคือกันในทีมงานบัวขาวมีมีเดซี่แสกสอง มีมาคือกัน
อืม
เยี่ยมเต็มหมด
เยี่ยมเยี่ยม คาดว่าจะได้สิบมือปั้นเอ็กเก่า
อย่าเฝ้ายอมอย่าเฝ้ายอม
เร่งแล้วเร่งแล้ว
ยามยาม ของแรง
เร่งเกินเร่ง
Cover reload.
ก็พากันไป
เดี๋ยวดูแล้วย่ามใจ ย่ามใจแล้วเอา ย่ามใจแล้วเอามันต้องไปทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นสะกดไปเรื่อยทีละแผ่นอย่าอย่าไปเอาแผ่นอย่าไปอ่านแผ่นต่อไปทีละแผ่น แผ่นจากนั้นเองสะกดตัวเองอยู่ที่แผ่นนั้นไป
ตัวใดออด
อย่าไป